เขามาสบายดีทุกทุกท่านเนาะยินดีตอนทับเข่าสู่สถานทุนราวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองวันชาติของเรา,นานนเนาะเพราอื่นหมดก็ขออนุญาตเฮียเซนบรรดาท่านอยู่ในคณะรัฐบาลและแม้ทั้งฝ่ายไทยและก็ฝ่ายลาวหรือสุโภตุไก่ไก่ขาพเจ้านี่เนะานนะก็มีท่านรัฐมนตรี ะมีรัฐบุตรีจากลาวเดี่จากไทยเดี่แล้วก็ท่านสวทวงเราประธานสมาคมมิตรภาพเนาะมิตรภาพสายรัฐสภาไทยลาวแล้วก็ขอบใจท่านพินินไอนย์เนาเนาะที่ว่าพักวิธีผู้ป้าของเราเป็นมางานของเราทุกๆปีแล้วก็ทั้งยิ่งเนาะทั้งในทั้งในพน ขอเรียนท่อขอบคุณขอบใจหลายทีมงานพวกเขาวันนี้นี่แล้วก็ตัวแทนทางกระทรวงป้องกันประเทศพวกเขาก็เพิ่อนเกษตรเสละเวลานังคาบุญพวกเขาแล้วก็บรรดาแก๊กท่านยิงท่านทรายเพิ่นมีทีสถานทูตทุกทุกทานอกเพื่นมีทั้งไทยทั้งลาวทั้งแพ่ทั้งหลายแนะนำสถานีกรกระถุนสาขาวรรณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำกษณะจิตไทยและขึ้นแนะนำ่วนตัวขับเจ้าเอง ก็ขอแสดงความขอบคุณวาเ,าอเาปอย่างจริงจังไมยมไังบรรดาท่านที่ได้เสียสละเวลามีคา่าเขาก็เป็นเกียรติในงานเฉลิมฉลองบรรษัทสองท่านวาครบสี่บ48ปีเลยเป็นนักการที่คือพวกเราเห็นนี่แหละเนาะดำเนินมากเกือบเข่าสมบูรณ์ขึ้นละแล้วลลก็เฉพาะวันนี่ตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนบ่ายวันนี้ที่พวกเราเป็นจัดการแข่งขันกอลเปิดบาร์กอลมิตรภาพ เพื่อเฉลิมฉลองบรรจารณ์เราและคับสรงตังความสัมพันธ์การทุนระวาดรุไทยลรลาวนอกก็เป็นขบวนการหนึ่งที่มีความหมายมีความสําคัญยิ่งต่อสายสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างเาาและไทยพวกเขาเห็นอะไรเป็นแน่นแฟนยิ่งยิ่งขึ้นพระเจ้าวังเป็นยังยิ่งว่านอการพบพันพมมือการสวยเหลือซึ่งกันและกันจะซื้อโต้กันทับการปบปะขักษาเสริมขยายยุนไยุดยากในตอนหน้าและ เรอละก็คือโอกาสนี่แสดงความเคาขอบใจน้ำผูพุทธธรรมทั้งหลายโดยเฉพาะกับบรรดาคนกอวกเขาปีนี้กิตติวาลายเรานาดว่ามันเป็นมือวันนี้ก็เป็นมือทั้งมือมือราชการกับผู้แทนันเสาร์วันทีแต่ก่อนเพื่อนวิพวกเขาให้การรวมมือหลายเกิดห้อยหางซี่ควาท่านคอามดินกอพวกเข้าวันนี้เนาะก็ดิโอขอบใจท่านมาแล้วแล้วก็พิเศษก็ขอบใจน้ำบรรดาห้างห้างที่สวยพวก นั่นเนาะอุดหนุนอุปถัมภ์เรื่องอาหารการกินของเฮาเป็นต้นก็จะมีเนาะท่านท่านไผแดเนาะแล้วก็ทบุญญแจจาแอ่าัทยแล้วก็พเก็เป็นไม้ไทยาเฮาที่เอาอาหารอร่อยมาให้พวกเฮาได้ชิมนึเนาะแล้วก็มีเจอ้อยท่านแสงประดิษฐ์